สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องพารวยให้โชคฝากกดติดตามด้วยนะคะ ก็มาเก็บข้อมูลกันต่อใน อี พี ที่ เจ็ด แนวทางข้อมูลในงวดของวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกแปด ในคลิปนี้แอดมินก็รวบรวมแนวทางมีข้อมูลหลายอาจารย์สูตร ชอบแนวทางสูตรของอาจารย์ท่านไหนก็อย่าลืมที่จะเลือกเซฟเก็บแนวทาง ก่อนอื่นเลยทางช่องจะทำข้อมูลเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นทุกสำนักทุกอาจารย์ในช่องล้วนเป็นบุคคลธรรมดาท่านให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้เรามาเริ่มที่แนวทางจากนิตยสารเป็นแนวทางนำไปเทียบเด่นได้ทั้งเหนือใต้ในงวดของวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกแปด จากสูตรวางเลขหนึ่งกับเลขหกเป็นตัวเด่นต่อที่แนวทางนะคะ ก็จะเป็นแนวทางจากนิตยสารสำหรับสูตรนี้จะมีตัวเด่นทั้งหมด ห้า ตัวนำไปเทียบเด่นได้ทั้งฝั่งเหนือฝั่งใต้ในงวดของวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกแปด จากสูตรวางเลขหนึ่ง เลขสอง เลขห้า เลขแปด เลขเก้า เป็นตัวเด่นจากสูตรมาต่อที่แนวทางสูตรของอู๊ดเชียงใหม่สำหรับอู๊ดเชียงใหม่ก็จะมีสรุปให้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเหนือฝั่งใต้ แนวทางในงวดที่ผ่านมาอู๊ดเชียงใหม่ก็จะมีติดเป็นคู่โต๊ดในสามตัวบนคู่เจ็ดเก้าแนวทางงวดของวันที่ สิบหก ตุลาคมก็จะมีฝั่งเหนือฝั่งใต้ก็ต้องขอขอบคุณทางแอดฝนรุจิเล็กนะคะที่รวบรวมแล้วก็นำแนวทางมาแบ่งปันให้เราได้ดูมาต่อที่แนวทางรวยเละนะคะ ก็จะเป็นแนวทางนำไปเทียบเด่นสูตรนี้จะเทียบเด่นได้ทั้งเหนือใต้ในงวดที่ผ่านมาก็จะเป็นเข้าคู่โต๊ดในสามตัวบนฝั่งเหนือ แนวทางงวดของวันที่ สิบหก ตุลาคมมีหมวดเด่นสองหมวด หมวดเลขสองกับหมวดเลขแปด หมวดเลขสองจับไว้ที่คู่ สอง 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 สาม สอง เจ็ด สอง ศูนย์ ส่วนหมวดเด่นเลขแปดจับไว้ที่คู่ แปด สอง แปด สาม แปด เจ็ด แปด ศูนย์มาต่อที่แนวทางนะคะสำหรับแนวทางเลขแมลงก็จะนำไปเทียบเด่นได้ทั้งเหนือใต้ในงวดของวันที่ สิบหก ตุลาคม วางเลขศูนย์กับเลขแปดเป็นตัวเด่น สำหรับสูตรของอาจารย์นิวัฒน์นะคะ ก็จะเป็นแนวทางนำไปเทียบเด่นสองตัวจากสูตร ในงวดของวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกแปด วางเลขศูนย์กับเลขห้าเป็นตัวเด่น สำหรับแนวทางเลขติดเด่นได้ทั้งเหนือใต้สูตรเลขห้าดาววางตัวเด่นจากสูตรไว้สามตัวไม่ปักหลัก ไม่ว่าจะขึ้นเหนือลงใต้นะคะ ได้หมด สำหรับตัวเด่นจากสูตรในงวดของวันที่ สิบหก ตุลาคม วางเลขหนึ่ง เลขสาม เลขแปด เป็นตัวเด่นจากสูตร มาต่อที่แนวทางสูตรจากเขากวดก็จะเป็นแนวทางปักหลักหน่วยฝั่งเหนือ สูตรจะมีตัวเด่นทั้งหมดห้าตัว วางเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ เลขเจ็ด เป็นตัวเด่น เด่นที่สุดก็จะเป็นเลขศูนย์ เลขสี่ เลขเจ็ด สำหรับแนวทางคมเพชรก็จะเป็นแนวทางปักหลักเน้นที่หลักสิบฝั่งเหนือ ตัวเด่นจากสูตรมีทั้งหมดห้าตัวมีเลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขแปด เป็นตัวเด่น เด่นที่สุดก็จะเป็นเลขสาม เลขสี่ เลขแปด มาต่อที่แนวทางชุดเต็มสูตรของแอดนานานะคะสำหรับแอดนานามีหลุดไปถึงสามงวด แนวทางในงวดของวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ ก็จะอยู่ ด้านล่างฝั่งขวามือ ซึ่งก็วางเลขดับเป็นเลขสี่เป็นตัวดับ แล้วก็จะจับคู่ฝั่งใต้ให้ท่านไหนที่จะใช้นำเป็นโครงสร้างนำไปเทียบก็ใช้วิธีแคปข้อมูลนะคะ แล้วก็นำไปเทียบอีกทีหนึ่ง แอดมินอาจจะไปเร็วนิดนึงนะคะ เจอสูตรเจอแนวทางที่ตัวเองชอบให้ใช้วิธีแคปข้อมูลไว้ก่อน มาต่อที่แนวทางสูตรของคุณยายผานะคะสำหรับโครงสร้างเป็นคู่ท้ายได้ทั้งเหนือใต้ในงวดที่ผ่านมานะคะ สูตรของคุณยายผาหลุดไป จากสถิติข้อมูลที่แอดมินเป็น เอฟ ซี นะคะ สูตรของคุณยายผานะคะ ส่วนมากถ้าหลุดแล้วจะไม่หลุดซ้ำ แนวทางงวดใหม่นะคะ ในงวดของวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกแปด จากสูตรเป็นคู่ท้ายนะคะนำไปเทียบได้ทั้งฝั่งเหนือฝั่งใต้ มาต่อที่แนวทางสูตรของเจ๊ฝนคนโคราชเป็นแนวทางเด่นสี่ตัวไม่ปักหลักสูตรนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งสูตรที่น่านำไปเทียบ เพราะว่าจากสถิติข้อมูลทั้งงวดที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีติดมาทุกงวดนะคะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแบบไม่ได้ปักหลัก ตัวเด่นจากสูตรจะวางไว้สี่ตัว ในงวดของวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกแปด จากสูตรวางเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขเจ็ด เป็นตัวเด่นจากสูตร ต่อที่แนวทางนะคะ ลงฝั่งใต้สูตรของเจ๊ฝนคนโคราช สูตรนี้จะมีตัวเด่นทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ เป็นแนวทางเด่นลงฝั่งใต้ ในงวดที่ผ่านมาถือว่าสองหลักนะคะ เลขเจ็ดเป็นเลขเบิ้ลออกทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย แนวทางในงวดของวันที่ สิบหก ตุลาคมจากสูตรวางเลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เป็นตัวเด่นจากสูตร มาต่อที่แนวทางนะคะ ก็จะเป็นแนวทางอีกหนึ่งสูตร เป็นแนวทางสูตรของเจ๊ฝนคนโคราชนะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นแนวทางเด่นบนสี่ตัวไม่ปักหลัก ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ เด่นบนสี่ตัวจากสูตรวางเลขศูนย์ เลขเก้า เลขหก เลขเจ็ด เป็นตัวเด่นจากสูตร ต่อที่แนวทางนะคะ เป็นแนวทางดับเฉพาะหลัก หลักหน่วยบนจากสูตรวางตัวดับไว้ถึงสามตัว แนวทางจากเจ๊ฝนคนโคราช ดับหลักหน่วยบนในงวดของวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกแปด จากสูตรวางเลขหนึ่ง เลขสาม เลขเจ็ด เป็นตัวดับจากสูตร ต่อที่แนวทางดับหลักสิบบนนะคะ ยังอยู่ที่สูตรของเจ๊ฝนคนโคราช ดับหลักสิบบนจากสูตรวางเลขศูนย์กับเลขสาม เป็นตัวดับ ต่อที่แนวทางนะคะ ก็จะเป็นแนวทางดับทุกหลักสูตรของเจ๊ฝนคนโคราช ดับหนึ่งร้อยสิบหน่วย จากสูตรวางดับบนสองตัวในงวดของวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกแปด วางเลขศูนย์ เลขสาม เป็นตัวดับจากสูตร มาต่อที่แนวทางอีกหนึ่งสูตรเป็นแนวทางเด่นฝั่งใต้สำหรับสูตรนี้ในงวดที่ผ่านมาหลุดนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมเด่นฝั่งใต้สามตัวจากสูตรวางเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เป็นตัวเด่นจากสูตร มาต่อที่แนวทางสูตรของอาจารย์น็อตตี้พร้อมสถิติข้อมูลนะคะ ช่วงนี้อาจารย์น็อตตี้ถ้าเป็นชุด ที่เราใช้เทียบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะ เป็นสูตรที่ น่าจะเป็นตัวหลักนะคะ ก็ช่วงนี้ถ้าดูคร่าวๆสูตรคงตัวนะคะ สำหรับแนวทางในงวดของวันที่ สิบหก ตุลาคม วางเลขสี่เป็นตัวเด่น แล้วก็มีจับไว้ที่คู่ สี่หก เจ็ดหก สี่ห้า สำหรับชุดที่ชอบเป็นพิเศษนะคะ ก็ชอบไปที่คู่ สี่เจ็ด เจ็ดสี่ แนวทางชุดเลขสามตัวจับไว้ที่ สี่เจ็ดหก สี่เจ็ดห้า ต่อที่แนวทางสูตรของอาจารย์นาคิโณนะคะ ปิดท้ายด้วยแนวทางดับลดต้นทุน เป็นแนวทางดับฝั่งใต้สูตรหลงทางไม่น่ามานะคะ ก็วางเลขสามเป็นตัวดับฝั่งใต้ทุกหลัก สำหรับข้อมูลในคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ